ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับก็ได้ร่วมใจกันจัดโครงการปั่นรักปั่นน้ำใจเพื่อสุขภาพผู้สูงวัยส่งเสริมการออกกำลังกายช่วงฤดูหนาวครับณลานตลาดนัดวันศุกร์เขตตำบลห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นายเตชฤทธิ์ถิตฉายนายอำเภอห้วยแถลงนะครับได้จัดกิจกรรมปั่นรักปั่นน้ำใจเพื่อสุขภาพผู้สูงวัยซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายร่วมกับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและกลุ่มส่งเสริมอาชีพตำบลทับสวายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องปัญหาสุขภาพของประชาชนซึ่งพบว่าประชาชนได้มีการออกกำลังกายน้อยลงมีผลทำให้ร่างกายอ่อนแอโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวได้แก่โรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและไขมันอุดตันในเส้นเลือดซึ่งผู้ป่วยที่พบส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มวัยแรงงานโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุจากการสำรวจในพื้นที่พบว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนื่องจากขาดการออกกำลังกายและการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะจึงเป็นเหตุผลหลักนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์และเสริมให้ผู้สูงอายุวัยทำงานและประชาชนในชุมชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ห่างไกลโรคภัยต่างๆส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารให้ถูกหลักอนามัยและเป็นประโยชน์จึงได้จัดโครงการปั่นรักปั่นน้ำใจเพื่อสุขภาพผู้สูงวัยขึ้นครับ